สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดของวันที่นะครับของวันที่ ยี่สิบสี่นะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะวันนี้มีเลขอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ออกเจ็ดศูนย์สามเก้านะเข้าไหม ให้ห้าหกเจ็ด ไปเน้นที่ห้ากับหกมันมาเจ็ดนะครับอืมเห็นไหม ถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดศูนย์ด้วยอ่ามีเข้าเจ็ดศูนย์ด้วยนะบนนะเน้นบนนะครับเน้นบนนะครับตามนี้นะครับเน้นบนมีอะไรบ้างวันนี้ก็มาดูกันนะครับ หนึ่งสองสามนะครับวันนี้นะหนึ่งสองสามเลขต่ำนะคู่กับเลขสูงนะหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ห้าสองสองห้าหกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ดแปดสองสองแปดเก้าสองสองเก้านะครับ ถ้าสามมาก็คู่กับ ห้าหกเจ็ดนะอืมสามมานะครับห้าคู่คู่กับห้าหกเจ็ดนะ อืม สามนะครับ ห้าหกเจ็ดอยู่ข้างหน้านี่เด้อ ครับตามนี้นะครับ อ่าครับจดเอาเลยครับตามนี้หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองห้าห้าสอง สามห้าห้าสาม อ๋อไหนล่ะ <laughs> อ่านไม่ดูขออภัยด้วยหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ห้าสองสองห้าหกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับถ้าสามมาก็สามห้าสามหกสามเจ็ดไปกลับด้วยนะครับตามนี้นะครับ เอามาดูใกล้ๆหน่อย เด่นจะอยู่ตรงนี้นะสีเหลืองๆนะเด่นนะเอาไปพิจารณานะ อันนี้ตัวรองนะ เน้นที่หนึ่งใช่ไหมหนึ่งรูดวิ่งนะครับตามนี้นะ หนึ่งนะครับ อ่าครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับห้าครับ อืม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 ครับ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 อ่ะจดเอานะครับตามนี้นะขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีครับ